โกโกวาก็คือเพียงสุริยะ สวัสดีค่ะมาพบกับรายการน้องเอ็นจอยfamily ค่ะวันนี้ค่ะน้องจอยนะคะจะมาพารีวิวชุดโกโกวาที่เป็นตุ๊กตานะคะ จะเป็นชุดโกโกวานะคะ ก็จะมีปลอกคอที่เป็นเหมือนชุดนักเรียนของน้องๆนั่นเองนะคะ ก็จะมีเสื้อทับนะคะไม่ได้เย็บใส่กันนะคะ แล้วก็นะคะ
มีกระเป๋าด้วยนะคะ
ก็จะมี ราคาก็ไม่แพงนะคะ159 บาทค่ะ อยู่ที่ตลาดมันจาค่ะ
ใครซื้อให้คะ
ลุงธงกับป้าอ้อมซื้อให้ค่ะ จะเป็นสวยมากเลยนะคะ ผ้าบางมากเลยค่ะ
ผ้านิ่ม
ผ้าบางผ้านิ่ม
ผ้านิ่ม เออ
แล้วกระเป๋านะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สายก็ไม่ยาวนะคะ เป็นแบบนี้เลย
โอเค
สำหรับวันนี้ขอจบรายการน้องเอ็นจอยfamily ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย